ค่ะก็หลังจากที่มิล่านะคะปล่อยซิงเกิลแรกเพลง Loving You ไปนะคะ ก็ผลตอบรับก็ดีมากๆเลยค่ะ คนก็ถามว่ามิล่าหายไปไหนคะมิล่าก็ไปสอบมาค่ะ ก็ต้องติวเยอะนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามหาลัยได้แหละ เลือกที่จะเข้าที่ Simmons College ค่ะที่บอสตันค่ะ มิล่าก็เลยจะต้องมาบอกเพื่อนๆในวันนี้นะคะว่า มิล่าจะขอพักงานผลงานเพลงก่อนนะคะ ชั่วคราว ยังไงก็ยังรักการร้องเพลงอยู่ แล้วก็ยังอยากจะออกผลงานเพลงอยากจะเจอแฟนๆทุกคนเหมือนเดิม แต่ว่ามิล่าก็ต้องเข้ามหาลัยการศึกษาก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิล่าก็เลย ต้องเลือกอย่างหนึ่งก่อน มิล่าก็ ดีใจมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้อยู่ใน kamikaze ได้เจอเพื่อนๆในคามิ แล้วก็ได้เจอแฟนๆทุกคน
แล้วอย่างนี้เราจะได้ดูผลงานใหม่ๆของมิล่าอีกไหมงานเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีโอกาสนะที่จะกลับมาได้มิล่าก็ อยากจะกลับมาเจอแฟนๆทุกคนค่ะ ก็ อยากจะทำเพลง เพราะมิล่าก็รักการร้องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ ดีใจมากค่ะที่ ได้โอกาสได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนแบบนี้แบบ ค่ะสุดท้ายนะคะมิล่าก็อยากจะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนึงนะคะที่ รักมิล่ามาตลอดนะคะ ติดตามผลงานมิล่ามาตลอด เป็นกำลังใจให้มิล่ามาตลอดนะคะ แต่มิล่าก็สัญญานะคะว่าไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ ก็คุยกับมิล่าได้ตลอดเลยนะคะ เวลาอาจจะแตกต่างกัน แต่ถ้าทวีตมาอะไรเงี้ย มิล่าก็จะพยายามทวีตกลับหาทุกคนค่ะ แล้วก็เวลามิล่ากลับมาเมืองไทยแล้วก็นัดเจอกันได้ตลอดค่ะ